นาทีนะคะ หมอนิด ช่วยจับเวลาด้วยนะคะ ขยายขอโต๊ะโต๊ะตัวหนึ่งได้ก็เจ้า เอาโต๊ะสิเอาโต๊ะมาโต๊ะ ขอผ้าปูโต๊ะหนึ่งผืนค่ะ อีกหนึ่งผืน ขอผ้าปูโต๊ะอีกหนึ่งผืนค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขยับขยับ รสชาติตามใจฉันไผจะใส่ห้าไผบ่ใส่ห้าก็ได้ เอาเนาะเอามือใหญ่กล้วยเนาะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการในการประกวดนะคะ การตัดสินนะคะ อาหารเมนูชูสุขภาพนะคะส้มตำลีลา โดยมีคณะกรรมการตัดสินจำนวนทั้งหมด 5 ท่าน ดังต่อไปนี้นะคะ
ส้มตำลีลาอสม
ท่านแรกนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนึ่งตองท่านผู้อำนวยการวรวุฒิคำเทพประธานกรรมการค่ะ ท่านที่สองท่านผู้อำนวยการ อภิสิทธิ์สอนทะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนึ่งตองค่ะ ท่านที่สามท่านสุภรัตน์เสาแดง